ก็จะเหลือ8เหลือ4คราวนี้
อ่าฮะ
4ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ
ครับผม
รอบนี้รอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ semi final
เขาเรียกรอบ8คน รอบ quarter ถ้าภาษาอังกฤษคือ quarter final
quarter final
ครับผม
semi ล่ะ
แต่ทีม semi นี่ก็จะเป็น4คน
4คน semi
ถ้า final คือรอบชิง
รอบชิง
นะฮะ
กรรมการประจำจุดพร้อม
คนที่ไม่ได้เข้ารอบมาเชียร์เพื่อนเด้อ
เข้าให้
โอ้โห เที่ยวแรกบักจิรายุทธมันเข้าก่อนนะเด้อมันดูดน้ำลายมัน
โอ้โห ขอเสียงตบมือ ขอบคุณผู้ที่ตบมือฮะ